ชมบรรยากาศระหว่างทางเมือบ้านไปหาคุณยายจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาสิดเบ็ดคือเก่าเด้อจ้า ตอนนี้นั่งอยู่หนองน้ำแล้ว กะสิดได้จักคราวหนึ่งแล้วจ้า เหยื่อเฮามื้อนี้ที่สิเอามาสิดก็คือ จะเป็นจะเป็นเหยื่อกุ้งเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ กุ้งฝอยบ่มี ข่อยก็เลยลงทุนไปซื้อกุ้งตัวใหญ่มาเลยจ้ะปาดเป็นชิ้นน้อยๆปาดเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็เอามาสิดเบ็ดจ้ะ มาลุ้นกันว่ากุ้งตัวใหญ่กับกุ้งตัวน้อยอันใดสิมันกว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ทีมงานกับทีมงานก็จะมีคือเก่าจ้ะ อ้อมแอมแล้วก็คุณยาย ไปลุ้นเนาะกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ตอนแรก จะให้เบิ่งผลงานด้วยจ้ะ ตัวแรกแหกมานจ้ะปลากระแงง ปลากระแงงหน่อยคล้ายๆกับปลากดจ้ะ อีสานเรียกปลากระแงงนะคะ ว้าว มัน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 จ้ะ ได้ปลากาอีกแล้วจ้า
ช่วงระหว่างที่ยายไปซิดเบ็ดข่อยก็สิแวะล้างรถอีฟ้าข่อยจักหน่อยจ้า เอาขี้ตมออกให้มันแหน่ มันบ่ได้ล้างโดนแล้ว
อีอ้วนข่อยกำลังล้างรถ เพิ่นเลิกโรงเรียนแล้วเพิ่นมาพอพอดี อีนี่น้อยพูนเสือเหลืองพุ่น ไปใช่ละ ไปย่างหาตักปลาพี่น้องปลาเนาะมันสิได้ง่ายๆเอารถ นี่เนี่ย โพดเนาะ ตื่นเต้นกับการเล่นน้ำ ข่อยก็เอาอีฟ้ามาหาล้างรถด้วยกันล่ะ ปล่อยยายไปสิดเบ็ดอยู่แถวๆพุ่น รอบนี้ก็บ่มานจ้ะพี่น้องเอ้ยได้แต่อันอิหยังนี่ปลากด ปลากดปลากาปลากระแยง แต่ว่าก็ได้กินอยู่ดอก แล้วอยู่ดอกคาบหนึ่งมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าแก้ตัวใหม่เนาะ มื้อนี้เบ็ดก็บ่เป็นใจจ้ะ จักเป็นหยังเอาลวด เบ็ดทื่อๆซะล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดแม่มื้อนี้
บ่มันว่ะ
บ่มานบ่
แดดร้อน
แดดร้อน
แดดร้อนก็แดดร้อน
แล้วปรากฏมาเบิ่งดู นี่จ้าเพิ่นสิได้ปลากด ปลากดตัวหนึ่งจ้ะ
อืม
ปลากระแยงอีกสี่ห้าตัว พอดีได้แกงหนึ่งอิ่ม เพิ่นกินคนเดียวจ้ะ ปลาอันหยังก็
ปากกา
ปากกาจ้ะ
ปากกา นี่แหละเบิดไงเท่านี้แหละ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่